สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ปอนจะพามาเฮ็ด ข้าวมันไก่ นี่ข้าวมันไก่นะครับ พี่น้องทุกคนครับ พี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดให้ครอบครัวกินได้ แต่ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดขายก็เฮ็ดได้คือกันมาเบิ่งเลยครับว่ามีหยังแหน่ ครับทุกคนครับ เครื่องของปอนแน่นอนครับข้าวมันไก่ก็ต้องมีไก่นะครับ แต่ปอนใส่เป็นอกไก่นะครับ ผมอกไก่แล้วก็เลือด2อย่าง เครื่องของปอนก็จะนี่แหละครับ ประมาณนี้ ขิงซอยพริกสด กระเทียม รากผักชีนะครับผม โอเคครับ รู้แล้วครับว่าเครื่องมีซ้ำใดเฮาไปเริ่มเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องครับผม ครับหลังจากปอนต้มน้ำไว้ประมาณนึงแล้วนะครับปอนก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเพื่อให้มีความนัวติด เนื้อไก่ของปอนนะครับผมมา ใส่เกลือลงไปแล้วปอนก็จะใส่รากผักชีบ่ต้องไปใส่หลาย ขิงนะครับ ใส่ลงไป ที่สำคัญ ไก่ครับผมใส่ลงไปเลย ต้มไปเลยครับผม ต้มไว้จนสุกนะครับผมทุกคน มาเฮาต้มไก่แล้วเฮาเลื่อนมาหม้อนี้เลยครับผมครับผมหม้อนั้นเฮาต้มไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปอนหม้อนี้ปอนก็จะเอามาต้มเลื่อนนะครับผม บ่ต้องไปต้มร่วมกันเด้อครับผม บางคนก็ต้มร่วมกันก็ได้แต่ปอนต้มแยกนะครับผมโอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นปอนจะพาทุกคนมาเฮ็ดน้ำจิ้มเลยนะครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่โอเค ขิงครับผมขิงซอยเราใส่ลงไปเลยผู้ใดมักหอมก็ใส่ลงไป พริกครับผมใส่ลงไป กระเทียมใส่ลงไปเลยครับ รากผักชีใส่ลงไปนะครับผมโอเคเครื่องปรุงของเรา แน่นอนครับขาดบ่ได้เต้าเจี้ยวครับเต้าเจี้ยว ใส่ลงไป ผงนัวครับผม ใส่ลงไปใส่สักนิดนึงนะครับบ่ต้องไปใส่หลาย เกลือนะครับสักนิดนึงบ่ต้องไปใส่หลาย น้ำตาลของปอนจะเป็นปอนใส่น้ำตาลปี๊บนะครับผมน้ำตาลปี๊บโอเค ซีอิ๊วดำใส่ลงไป แล้วแต่พี่น้องจะมักสีคันมักเค็มก็ใส่เค็ม มักจางๆหน่อยนึงก็ใส่หน่อยนึงสูตรแนวนี้สูตรบ่ตายตัวนะครับผมพี่น้องถ้าพี่น้องเฮ็ดหลายพี่น้องก็ใส่หลายพี่น้องเฮ็ดหน่อยพี่น้องก็ปรุงหน่อยนะครับผม ที่สำคัญน้ำส้มสายชู โอเค1ช้อน2ช้อน3ช้อนก่อนสามารถปรุงเพิ่มได้นะครับผมอันนี้ปอนบอกแค่ส่วนผสมนะครับผมน้ำใส่ลงไปเลยอันนี้เป็นน้ำต้มสุกนะครับผม โอเค มาปั่นกันเลยครับทุกคน ครับทุกคนครับหลังจากปอนปั้นน้ำจิ้มไว้เรียบร้อยนะครับปอนก็จะมาผัดข้าวนะครับเพื่อนำไปหุงโอเค เอาเจียวเลยครับ จะมีกระเทียม รากผักชี ใส่ลงไปนำ ขิง สามอย่างเจียวเพื่อให้มันหอมนะครับผม ใส่เข่าลงไปเลยครับผม ผัดไว้นะครับผมพี่น้อง ผัด ให้มันสีออก งามๆเนี่ยจักหน่อยเราจะเอาไปหุง ครับหลังจากที่ปอนผัดเข่าอย่างสวยงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะนำไปหุงเลย เอาลงไปใส่หม้อไปเลย โอเค น้ำหุงแน่นอนครับจะเป็นน้ำสต๊อกครับผมน้ำที่เฮาต้มไก่อยู่ครับใส่ลงไปเลยครับผมตักลงไปเลย พี่น้องตักซ้ำแบบหุงข้าวทั่วไปนะครับผม แต่ปอนแนะนำนะครับผมครับพี่น้องสิใส่ข้าวพี่น้องต้องใส่ข้าวมะลิเก่านะครับผม เพราะจะเฮ็ดให้ข้าวงาม โอเคเดี๋ยวปอนไปเฮ็ดต่อก่อนนะครับผมหลังจากนั้นปอนก็จะมาต้มน้ำซุปนะครับผมอันนี้คือน้ำซุปที่ปอนสต๊อกไว้เรียบร้อยแล้วปอนก็จะมาใส่เพิ่มนะครับคือขิงซอยเพื่อความหอม ที่สำคัญครับ น้ำซุปต้องเป็นน้ำซุปฟัก ใส่ลงไปเลย อึบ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  โอ้ที่ หลังจากปอนต้มสุกเป็นที่เรียบร้อยปอนจะขอตัวไปหั่นและเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเด้อครับพี่น้องครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มก็โอเคทุกอย่างแล้วครับข้าวก็หุงสุกเรียบร้อยแล้วครับผมไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะและไปแซ่บๆนำปังปอนเลยนะครับผมพี่ๆทุกคนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนคือเก่าครับผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอน Channel
ปังปอน Channel
มื้อนี้ปังปอนได้เมนูอะไรเอ่ย
วันนี้อยากกินข้าวมันไก่จ้า
มื้อนี้เป็นข้าวมันไก่จัมโบ้ จัมโบ้อีหลีครับผม ชุดนี้นะครับ กินได้ประมาณ5-6คนแต่ปอนจัดมาเพื่อความสวยงามบ่รู้ว่าจะกินเบิดบ่นะครับแต่ก็หิวข้าวเติบหนึ่งพร้อมวิธีทำเล็กๆน้อยๆนะครับให้พี่ๆทุกคน นำไปเฮ็ดกินไปเฮ็ดให้คนที่เฮาฮักกินได้นะครับผม กลืนน้ำลายและหิวข้าวก็หิวก่อนจะไปแซ่บๆกับปอนและก็น้องไอ้ปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอนนำแน่เด้อครับพี่น้องทุกคนครับผม มาครับมาแซ่บนำกันเลย
มาจ้า กินข้าวมันไก่ด้วยกันนะคะ
จัดเลยจ้ะ น้ำซุปหอมๆร้อนๆต้มใส่บักฟักครับผม
อืม
มีแฮง เอาจัดเลย อุ้ย กินยากเด้คันกินแนวนี้กินข้าวครับบ่คือกินข้าวจานเดียว <laughs> เนาะ
แม่นจ้ะ
มาจัดเลยจัดน้องอ้ายกินเยอะๆ ก่อนปอนกินปอนก็เฮ็ดให้คุณตาคุณยายแล้วก็น้องอาร์ตกินนั่นล่ะครับพี่น้องจังมาถ่ายคลิป น้ำจิ้มพี่น้อง ราดเอ้ยน้ำจิ้มข้นๆ จิ้มเต้าเจี้ยว
น้ำจิ้มเข้มข้นมากจ้ะ
ปอนบอกเลยว่า แซ่บครับแซ่บมหาศาลแซ่บอีหลีครับ เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้น
พี่ปอนจะเน้นขิงใช่ไหมป๊าป๊าในน้ำจิ้มจะเน้นขิงเยอะเนาะ
ใช่ ใช่
และไอ้ก็มากินรสนี้นำจ้ะ
เฮ็ดให้กับข้าวพนักงานแต่กี้ กินเทื่อละ40-50คนครับ เฮ็ดเป็นหม้อใหญ่ๆถาดใหญ่ๆ เฒ่าแก่เพิ่นให้เฮ็ดให้ลูกให้พนักงานกิน
อืม
น้องอาร์ตก็ตักจัดให้น้องอาร์ตจานเบิ่มเฮิมเลยครับ <laughs> แซ่บหลายกินเบิดจานครับผม พี่น้อง กินนำกันเด้อครับผม สุขูสุคนเลย ข้าวมันไก่ สูตรปังปอน <laughs> เอาไปเฮ็ดสู่ครอบครัวกินเด้อครับพี่ๆทุกคน ก็ คันถามว่ายากบ่บ่ยากครับผม เฮ็ดง่ายอยู่ครับแต่แค่ว่าเฮ็ดดน <laughs> ดน
เมนูง่ายๆนะจ๊ะ
ครับผม การปรุงแล้วแต่คนจะ เฮ็ดหลายผู้เฮ็ดหลายก็ปรุงหลายผู้เฮ็ดหม้อใหญ่ใส่หลายๆโลดเฮ็ดหม้อน้อยก็ใส่น้อยๆเอา <laughs> สูตรบ่ตายตัวแต่เครื่องปรุงที่ผมใส่ทุกร้านต้องใส่แนวนี้นะครับ เอาเลือดหน่อยเอาไหมชอบไหม
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
เลือด เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ปอนมักที่สุดเลยครับ ข้าวมันไก่ ตื่นเช้ามาบางเทื่อก็ โทรสั่งแหน่ออกไปกินแหน่ ขิงอ่อน หอมหอม
น้ำจิ้มก็เน้นขิงจ้ะ น้ำซุปก็ใส่ขิง เข้มข้นปานหยัง
คำใหญ่ๆใส่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอ้ย จัดมาให้หลายๆเพื่อความสวยงามนำนะครับ พี่ๆทุกคน กินเบิดบ่เบิด ถึงบ่เบิดปอนก็เอาไปกินต่อคือเก่านะครับ
แต่ถ้ามันจัดใส่น้อย มันจะเป็นเจยๆจ้ะ
เจยๆ
มันสิบ่งามนะจ้ะ ต้องจัดให้มันเบิ่งงามนำ ถ้ามันจะเป็นอ้อเนาะก็ไม่ได้
<laughs> อ๋อเนาะ เรียกคำบอกไม่ได้ใส่อีก อู้ สั่น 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 หิวข้าว
<laughs>
แซ่บๆนำกันโลดครับ พี่ๆทุกคน
ข้าวยังฮ้อนอยู่เลยจ้ะ
ควันแตกบึ้ม
<laughs>
เป็นจั่งใดเนี่ยจ๊ะ
แซ่บมหาศาลเจ้าค่ะ
<laughs> แซ่บมหาศาล โอ้ย สิกินยากลำบากแหน่เด้อครับ เพราะเป็นเมนูข้าว <laughs> แซ่บคือเก่า ทางตรงบ่ต้องอ้อม จัดชุดนี้นี่ต้องกินประมาณบ่ 3 ก็ 4 คน
ใช่จ้ะ
เต็มถาดเลยครับผม
เพราะว่า มันหลายจ้ะ คันเราสิมา อั่น กองไว้ออกยอกแล้วถ่ายมันก็บ่คือนะจ๊ะ
<laughs>
มันต้องดูเยอะๆไว้ก่อน <chuckles>
เพื่อความสวยงามเนาะทุกคน
แต่ไอ้กับพี่ปอนนี่ก็กินหมดนะคะ ไม่ใช่ว่ากินไม่หมด หลังกล้องก็กินต่อได้อีก ข้าวหอม
โอ้ กินยามใดลูกอันดาแก๊กตลอด
ห้องอยู่ในบ้านจ้ะ <chuckles> มันยังบ่นอน
ห้องถามหาพ่อหาแม่ เฮ็ดเองจั่งสะใจ
แม่นจ้ะ
คือเก่าครับพี่น้อง ผู้เฮ็ดเป็นก็หลาย ปอนก็จะเน้นบอกแต่คนที่เพิ่นอยากเบิ่ง เอาไปให้ครอบครัวกิน เฮ็ดให้แฟนเจ้าของกิน เพราะว่าเมนูแนวนี้มันก็เฮ็ดบ่ยาก พี่ๆทุกคนเฮ็ดได้หลาย ไผก็เฮ็ดได้ว่าซั่นล่ะ
แม่นจ้ะ เป็นเมนูง่ายๆ
ก็แค่ว่า ส่วนมากคันเฮ็ดมันก็โดน <laughs> ก็เลยไปซื้อกินเอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถูกใจบักเผิ้ง <laughs> น้องอันดาหากันก็น่าอาย มาเด้อครับพี่ๆ ฝั่งไทยฝั่งลาว ทั้งเมืองนอกนำเด้อครับพี่ๆทุกคน มากินนำปังปอนกับน้องไอ หาแนวมาแซ่บๆนำกัน
อากาศร้อนหลายจ้ะ พี่ปอนเป็นคนเหงื่อออกหลายนำจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ย้านมันเข้าตาเพิ่น <laughs> แสบแท้เดะจ้ะ คันเหงื่อเข้าตา <laughs>
ใส่มีแต่คำล่ำยังไง
หลายอยู่เดะจ้ะ อย่าว่าบ่หลายเด้อจ้ะ
น้ำจิ้มนี่เข้มข้นเลยครับ บ่ตำครับ ปั่นเลย
ถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียวจ้า
เอาเด้อ เหลือฝั่งเจ้านะ ฝั่งข่อยเบิดแล้วเด้อ
บ่เบิดดอกจ้ะ เอาไว้หลังกล้องซะจ้ะ
อู้ เข้าพอดี อิ่ม แซ่บ กินจนเบิด ชอบมาก น้ำจิ้มรสชาติกับข้าวมันไก่ทั่วไป เดี๋ยวปอนจะเอาเข้มข้นแน่ ตักยาก
มีแฮง มีแฮงจ้ะ ซดน้ำซุป น้ำซุปฟัก อุ๊ย
ตอนแรกว่าสิถ่ายคุณตากับคุณยายน้องไอนั่งกิน ก่อนจะมาเข้ากล้องแบบนี้ เพิ่นบ่ค่อยสะดวกครับ เพิ่น
แม่นจ้ะ คุณยายก็ไปหาหมอนำจ้ะมื้อนี้ ตามประสาผู้เฒ่าจะเจ็บกระดูกกระเดี่ยว
โอ้ สุดยอด อิ่มครับผม ตัวนี้ก็จะไปเหลือไว้ชุดหลังรอบดึกเผื่อหิวอีก ขอน้ำกินหน่อยครับ หลายนะครับ พี่ๆ ทุกคน ให้กินเบิดเทื่อเดียวคงกินบ่ได้ <laughs> ปอนก็กินได้ส่ำที่กินได้เนาะครับ ก็ถือว่ากินหลายเติบนะครับพี่ๆ ปอนก็นำเสนอออกมาเพื่อว่าให้สวยงาม เอาความแซ่บมาฝาก เอาวิธีการเฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ มาให้พี่ๆ ทุกคนได้เบิ่ง บ่ว่ากันเนาะพี่ๆ เนาะ <laughs> อร่อยมาก แซ่บ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ปอนกับน้องไอก็เอาความแซ่บมาฝากกับพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ ก็สิมีการเฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ถ้าพี่ๆ มักคลิปนี้ ปอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอนนำแหน่เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ